ค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนในโรงเรียนกันค่ะ ไปกันเลย พี่คิดว่าใครน่ารักที่สุดในโรงเรียนคะ
แฟนพี่
มาอะไรคะ
อาร์มสี่ทับสาม
โอเคค่ะ พี่ใช่พี่อาร์มสี่ทับสามไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพี่คิดว่าใครหล่อที่สุดคะ
บังปูนครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ใช่พี่ปูนสี่ทับสามไหมคะ มีคนบอกว่าพี่น่ารักที่สุดในสี่ทับสามค่ะ พี่ว่าจริงไหมคะ
ไม่ใช่คำถามที่บอกเลยนี่หว่าพี่ ไม่ ไม่ครับ
แล้วพี่คิดว่าใครน่ารักที่สุดในโรงเรียนคะ
ซันซันนี่ครับซันนี่ที
เราจะข้ามคนนี้ไปก่อนนะคะเพราะว่าเราหาไม่เจอค่ะ
ครับ
พี่คิดว่าใครน่ารักที่สุดในโรงเรียนคะ
วาลินห้าทับหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ใช่พี่วาลินไหมคะ ใช่ ใช่ เอ่อน้องเปาสองทับหนึ่งบอกว่าพี่น่ารักมากค่ะ แล้วพี่คิดว่าใครน่ารักที่สุดในโรงเรียนคะ
ภูมิภูมิเพื่อนพี่ดิ
โอเคค่ะพี่ สวัสดีค่ะ พี่ใช่พี่ภูมิไหมคะ
ครับใช่ครับ
พี่วาลินบอกว่าพี่น่ารักที่สุดในโรงเรียนค่ะ แล้วพี่คิดว่าใครน่ารักที่สุดในโรงเรียนคะ
ออฟฟี่ครับ
โอเคค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่ พี่ใช่พี่ออฟไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อพี่ภูมิบอกว่าพี่น่ารักที่สุดในโรงเรียนค่ะ แล้วพี่คิดว่าใครน่ารักที่สุดในโรงเรียนคะ
จริงจังครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่แบบว่าอยากสัมภาษณ์คนในโรงเรียนเฉยๆ เป็นคลิปแรกที่ทำก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ บ๊ายบาย